ชัชชุอรโมกศรีชี้ตัวแปรสำคัญวอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะเกาหลีใต้ส่งท้ายศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วีคหนึ่งแม้ยังดีไม่สุด ควันหลงศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ หนึ่ง นัดที่ สี่ ที่ประเทศตุรกี ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบสี่ ของโลก เอาชนะเกาหลีใต้อันดับ ยี่สิบห้า ของโลกไปแบบตื่นเต้น สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าชัยชนะครั้งที่ สอง จากทั้งหมด สี่ เกมเก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนนส่งท้ายสัปดาห์แรกอย่างสวยงามด้านชัชชุอรโมกศรีหัวเสาดาวเด่นของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ผู้ทำ ยี่สิบ คะแนนสูงที่สุด เป็นอันดับหนึ่งในเกมนี้ยอมรับว่า ยังไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดพร้อมเผยตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้เอาชนะเกาหลีใต้ที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นว่า ถ้าถามว่าเราดีในเกมของเราไหม มันก็ยังไม่สุดแต่ว่าเราก็สามารถควบคุมสติแล้วก็เอาตัวรอดในบางสถานการณ์ที่มันยากลำบากได้ค่ะสัปดาห์ที่ สอง จะแข่งขันที่ประเทศบราซิลวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ วอลเลย์บอลหญิงไทยจะพบกับเยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย และโครเอเชีย